สวัสดีจ้า วันนี้พาเข้ามาในป่านะ เดี๋ยว ป้าจะพา ทิปจักรยาน ไป ไปทุกคน ในป่าเห็นไหม ในป่าเขาก็ยังมี ยังมีไอ้นี่ มีทางสวยไว้ให้เดินเล่นใช่ไหม แต่ป่าเนี้ยมันจะคุมบ้านคน เขาจะไม่ให้เห็นบ้านคนเห็นไหมไอ้เลย ถ้าเกิดใบไม้ออกเยอะๆจะไม่ไม่เห็นเลยแทบไม่เห็นเลย ถ้าบ้านเรางัวโอ้โหหญ้าเนี่ยน่ากินแท้ นี่ไปไหนก็ไม่รู้ มาหญ้าน่าให้งัวกินไหม อ่อนน่ากิน ดอกนี้แดกดอกนี้หอมหอม โอ้ ของ เนี่ยให้คนเดินเล่น เดินได้ทั่ว มันมีมันเขาจะทำทางแบบซ่อน ซ่อนเนี่ย ถ้าคนไม่รู้ก็จะ ทางลัดมันเยอะ เดี๋ยวจะขึ้นทางดีละ ต้นไม้สวยๆป้ามาอย่างเงี้ยถึงได้ต้นไม้เยอะดอกไม้เยอะๆนะนี่โรยหมดแล้ว ออกใบออกนั่นหมดแล้ว โอ้โห เหม็น เฮ้ย ดอกอันนี้หอมนะหอม หน้าบ้านป้าก็มีแต่ช่อไม่ใหญ่ โดนตัดบ่อย <laughs> เนี่ยเขาปลูกป่าเห็นไหมบ้านเราตัดหมด เนี่ย ปลูก ปลูกเอาไว้ เนี่ยมาถึงในเมืองนู่น ไม่ไกลอะ ที่ป้าถีบเข้ามาในเมืองไง ลัดทางลัดไม่ต้องไปถนนใหญ่ เจอคลองอีก ถึงเมืองแล้วเนี่ย ถึงอาตาแล้ว มาแป๊บเดียวเอง รถไฟรถไฟจะวิ่งผ่านตรงนี้สองสะพาน รถไฟจอดอยู่นะ เก็บเก็บหัวรถไฟ มา มาแล้วรถไฟ ไฟมาแล้ว เห็นไหม นี่ ใกล้เลย นี่คือทางรถไฟอันนี้คู่กัน ไปก็กลับแล้วมั้ง เห็นไหม ถึงที่ป้าฝั่งนู้นฝั่งนู้นที่ป้าไปถ่ายบ่อยๆนี่เป็น เข้ามาในเมืองละ หมดไปแล้ว เออเจอรถไฟหลายคันค่ะ โน้นเรือเห็นเรือดำไหมเป็นร้านอาหารไทยนะ
What? I just opened my card. What do you mean why I'm staring?
นะ เป็ดมากินขนมปัง เยอะเลย นก พิราบ รถเมล์ไปบ้านป้านั่นน่ะ ไปทางบ้านป้ากลับจากเมืองนะ ถ้าคนนี้เท่านี้ถ้าคนเท่านี้ก่อนนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ป้าด้วยบ๊ายบาย